ปุ่นเลย
เพลงอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ก็จะมีเพลงของแวนด้านะ
เวนด้านี่สั่งตรงมาจากไหนคะ
มาจากกัมพูชาครับ
กัมพูชาแสดงว่าต้องจองข้ามคืนข้ามเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่สนิทบิดหมดนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็ หมูเด้งครับ
หมูเด้งนั่นเองนะคะที่เราชอบกินอ่าไม่ใช่ค่ะอ่าสำหรับท่านผู้ปกครองนะคะที่ยังไม่ได้จับจองพื้นที่นะคะยังไม่ได้ไปซื้อพวงมาลัยนะคะเรามีจุดจำหน่ายพวงมาลัยอยู่ตรงด้านหน้าทางเข้าเวทีนะคะผู้ปกครองท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะคะเออนักเรียนนะคะหรือว่าคล้องมาลัยเป็นน้ำใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนของเรานะคะสามารถซื้อได้ที่จุดจำหน่ายตรงด้านหน้าทางเข้านะคะ
ครับผม
โดยคุณครู
จะมีจุดบริการ
สวยๆของเรานะคะ
มีจุดบริการอยู่ทางซ้ายมือ
อ่าพวงละเท่าไหร่คะครูเอคะ
พวงละยี่สิบบาทครับเพื่อเป็นการ
พวงละยี่สิบบาทเอาไปทำอะไรคะรายได้
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดหนองกระพีครับคุณครูนายก
ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่าน เจ้าอาวาสวัดหนองกระพี้นะคะ
ท่านพระครูปฐมกิจจานุยุทธท่านเจ้าอาวาสวัดหนองกระพีครับ
ค่ะ
ท่านนายกบุญนาคพันคงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลวง ท่านกำนันพลกิจเสนานานท่านกำนันตำบลบ้านหลวงครับ ท่านผู้ใหญ่อาทิตย์เฮงวิทยาท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าครับ คณะกรรมการบริหารวัดหนองกระพีทุกๆท่านครับและผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดหนองกระพีครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ จัดให้มีเวทีนะคะการแสดงของนักเรียนนะคะของเราได้โชว์ศักยภาพได้โชว์ความสามารถไปแล้วเมื่อคืนค่ะได้ข่าวว่าพวงมาลัยล้นคอกันไปเลย
ถล่ม ใช่ครับถล่มทลายหมดหมดเชลฟ์เลยครับหมดเชลฟ์เลย
ใช่ไหมคะ หมดเชลฟ์ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะวันนี้คงต้องเอาไม้มะขามมาต่อยาวอีกนะคะ
ใช่ครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการแสดงในค่ำคืนที่สองนี้นะคะอย่าให้น้อยหน้านะคะพวงมาลัยล้นคอถ่ายรูปออกมาสวยค่ะนะคะ
ต้องเพิ่ม ใช่ครับ
เด็กๆก็จะได้มีกำลังใจนะคะครูเอคะ ค่ะเอ ตอนนี้ผู้ปกครองถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะเดินเข้ามาได้เลยนะคะหน้าเวทีนะคะ เพื่อที่จะมาชมนะคะมาร่วมให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมค่ะพวงมาลัยน้ำใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆของเราค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเอเราเริ่มกันสักชุดการแสดงดีไหมคะเดี๋ยวผู้ปกครองฟังเราพูดแล้วคงจะเบื่อ
ดี ใช่ครับ
ค่ะ
คงมารอนานนะครับ
คงมารอนานบางท่านมาตั้งแต่
ตั้งแต่สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นแล้วก็มาเปิดประตูว่าเอ๊ะแต่งหน้าเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ผู้ปกครองบางส่วนก็แต่งหน้ามาให้ลูกหลานแล้วนะคะสวยจนจำไม่ได้เลยแม้กระทั่งคุณครูเนี่ยจำเด็กที่ตัวเองสอนไม่ได้เลยนะคะอ่าเรามาชมการแสดงชุดแรกกันค่ะครูเอคะ
ชุดแรกนะครับเป็นการพูดภาษาอังกฤษ Impossible Speak นะครับ ของเด็กหญิงประติดาแก้วเจริญโชคนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ
ค่ะ และ
นักเรียนของเราก็ได้รางรางวัลนะครับเหรียญทองระดับเขตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ ก่อนที่จะเดี๋ยวขอปูความก่อนค่ะ ระดับเขตพื้นที่เนี่ย คือเขาไปเป็นตัวแทน สิบโรงเรียนเนี่ยค่ะ ในกลุ่มโรงเรียนนะคะ อ่า คนนี้ได้เป็นตัวแทนหนึ่งในสิบของโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนบ้านหลวงของเรานะคะ ไปเป็นตัวแทนแข่งกับอีกกลุ่มโรงเรียนอีกโห
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโรงเรียนครับ
ใช่ค่ะ แล้วได้รางวัลระดับเหรียญทองนะคะ แบบโอ้โหครูคุณครูหนูเล็กพูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะ คุณครูหนูเล็กเรียนภาษาอังกฤษมาเนี่ย โอ้โห จนจนถึงเป็นครูใช่ไหมคะ เชื่อได้เลยว่ายังพูดสู้กับ น้องหมูหยองไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันว่าหมูหยองพูดอะไร เป็นภาษาอังกฤษที่ไปแข่งขันแล้วได้รางวัลคว้ากลับมานะคะอ่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับหมูหยองด้วยค่ะ
Hello everyone, my name is
อ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ อ่า เอาใหม่ใกล้ๆลูก เอาใหม่ใกล้ๆอ่ะเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวครูจะให้หนูเป็นนางเอก ใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
Hello everyone, my name is ภัทรธิดาแก้วเจริญโชค My nickname is หมูหยอง I was in of March seventeenth two thousand seventeen. I am eight years old. I live in บ้านหลวง Sub District ดอนตุม District นครปฐม Province. Now I am studying in grade two at วัดหนองกระพี School. My school has many classrooms and a big playground. I love to play with my friends and learn new things at school. My teacher is kind and help us understand our lesson. My favorite color is pink, and I really enjoy drawing and coloring. I also like to read storybook. I love eating different kind of food, but my favorite is noodle. I also like eating fruit like apple and banana. At home, my mother cook delicious meal for us, and I always look forward to dinner time. My family is very important to me. There are three people in my family, my father, my mother, and me. My father works very hard and he always makes sure we have everything. My mother is kind and take care of us every day. My family make me feel loved and happy. I am very grateful to have them in my life. The last thing I would like to talk about is my future.
I want to be an English teacher. This is all I want to talk about myself. Thank you for listening to me.
อ่าขอเสียงปรบมือค่ะ เอ คุณครูเอคะ อ่า อยากรู้จังว่าเด็กๆพูดอ่ะไปรับรางวัลก่อนลูก ขอบคุณค่ะ อ่า รับรางวัลก่อน เดี๋ยวหมูหยองยืนก่อนนะคะ อยากรู้จังค่ะว่าเด็กหมูหยองเนี่ยพูดเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
ที่หมูหยองนะครับเขาพูดเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเขาแล้วก็
ใช่ไหมคะลูกใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วฟังรู้เรื่องเป็นบางประโยคค่ะ
ใช่
หมูหยองชอบสีอะไรคะ สีชมพูไหมครูฟังออกแค่นี้ค่ะ
สีม่วงค่ะ
อ้าวโอ้โห เห็นไหมคะ เด็กเก่งกว่าคุณครูค่ะนะคะ เก่งแบบนี้นะคะ มีคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ เป็นคุณครูสรัญชนานะคะ การจนาแสนส่งค่ะ แล้วก็อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสันทนาศรีไพบัวค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หมูหยองค่ะ มีใครจะให้รางวัลเชิญเลยลูก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เห็นศักยภาพของเด็กๆนะคะ ก็สามารถ เออมอบพวงมาลัยน้ำใจเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆได้นะคะ มีใครจะมอบรางวัลให้กับหมูหยองไหมคะ มีอีกไหมเอ่ย อ่าถ้าไม่มีแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับหมูหยองด้วยค่ะ เห็นแต่งตัวแบบนี้ ไม่ใช่รายการนี้รายการเดียวนะคะ เดี๋ยวมีเต้นอีกค่ะ
ยังมีอีกครับยังมีอีก
ใช่อ่ะเชิญลงด้านนู้นเลยลูก ค่ะ เอ่อการแสดงชุดแรกนะคะ เราโชว์ศักยภาพของเด็กเรานะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองได้เห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะแต่ไม่เล็กนะคะ
ใช่ครับ ไม่เล็กจริงๆครับ
ศักยภาพของเด็ก
ไม่ว่าจะเป็นโอเน็ตเราก็อยู่ในหนึ่งในสิบของของเขต
แล้วก็ ใช่คุณครูคุณครูหนูเล็กมาที่นี่อะค่ะ เรารู้สึกแบบโหผลคะแนนโอเน็ตติดหนึ่งในสิบของระดับเขต ระดับเขตมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยค่ะ แล้วเด็กของเราค่ะ พี่ใหญ่ของเราคุณครูสายฝนเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ติวเด็กจนสามารถไปสอบที่โรงเรียนพระปฐม
พระปฐม
ราชิน
ราชินีแล้วก็สิรินธร
ี ใช่ค่ะสิรินธรนะคะ
ใช่ครับ
พูดแล้วโอ้โห เพราะฉะนั้นโรงเรียนเราเนี่ยอยากให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยสนับสนุนนะคะอ่าดังเช่นเคยนี่แหละค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กนะคะ แล้วก็พอครูเห็นก็โอ้โหครูก็ตื้นตันไปด้วยนะคะเพื่อ
ถ้วยนี่ไม่มีที่จะวางแล้วครับ
ไอโล่ใช่ไหมคะอ่าโล่ที่ประกาศมาค่ะว่าโรงเรียนหนองกำพี้เป็นติดหนึ่งในสิบโอเน็ตติดหนึ่งในสิบจากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโรงเรียนของเขตพื้นที่เราที่พูดมากไม่ใช่อะไรนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้รู้ว่าไอ้ผลคะแนนโอเน็ตเนี่ย
มันมีผลกับการ ไปไปต่อมัธยมครับ
ใช่ค่ะ ไปต่อมัธยมแล้วบวกกับเขาเรียกอะไรอะคะ พอเห็นคุณครูเนี่ยจะเห็นถึงโอ้โรงเรียนนี้มีศักยภาพจริงๆนะคะอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาค่ะ แก้มุกให้หน่อยสิคะ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ
เชิญชมชุดการแสดงที่สองดีกว่า
ชุดที่สองนะคะ
ครับผม
อ่า เอ๊ะเป็นระดับชั้น
น้องเล็ก
น้องเล็กเล็กสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับอนุบาลสาม
อ่าเป็นไม่สุดค่ะ เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ เขามาในชื่อชุดการแสดงว่า
เจ้าข้าเอ๋ย
เจ้าข้าเอ๋ยนะคะ ขอ ให้เด็กๆขึ้นมาจัดพื้นที่อ่า
เดี๋ยวไปแขวนที่ศาลาทรงไทยนะตรงนั้นสร้างระฆังนะ
เด็กๆกำลังขึ้นเวทีครับ เดินมาตรงนี้ได้เลย อ่ายิ้มเลยค่ะ ยิ้มไว้เลยผู้ฝึกซ้อมด้วยเช่นกันค่ะ เป็นคุณครูพรพิมลสามพ่วงบุญนะคะ เป็นคุณครูอนุบาลนี้ไม่ยากเลย ยากค่ะคุณเกตคุณเอคะ
ยากมากอนุบาล
ยากมาก เลี้ยงลูกคนเดียวยังปวดหัวนะคะ
นี่ โอ้ยากมาก
แล้วมีลูกอีกหลายคนนี่คูณไปเลยค่ะ สิบเท่ามีกี่คนคูณไปเลยอ้าวนั่นไงอ้าวเห็นไหมอ่าเนี้ยค่ะ อนุบาลน่ารักนะคะ อ่า เรียบร้อยหรือยังคะอ่า ขยับซ้าย ขยับขวา เนี่ยค่ะ อนุบาลก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ อ่ะโอ้โห ฟิตและฟิตและ
พ
พร้อมหรือยังคะเด็กๆไหนไหนพร้อมแล้วโบกมือหน่อยทักทายผู้ปกครอง
พร้อมยังครับเด็กๆพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวเด็กๆกันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
นะ
อ่า
เด็กลำดับที่หนึ่งนะครับ เด็กชายกิติเดชจันประภัยครับ สวัสดีครับ สองนะครับ เด็กหญิงปางตางโยชชัยภูมิ สามนะครับ เด็กหญิงนันทิดา นันทิพรแสนล้ำ สี่นะครับ เด็กหญิงละลิสาเหมทอง
สวัสดีค่ะสวย
ห้านะครับ เด็กหญิงปิยรัตน์พฤกษารา หกนะครับ เด็กชายกรวริศเกตสม เจ็ดนะครับ เด็กชายณรงค์ฤทธิ์เกตโกมล
ๆเทมาก
แปดนะครับ เด็กหญิงอาสาพรมสง่า เก้าเด็กชายชยพัฒน์รักวงศ์ และสุดท้ายนะครับ เด็กชายชลากรสร้อยคำ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะอ่ะเด็กๆโบกมือก่อน มองเห็นไหมคะ เพราะว่าไฟส่องตาแล้วจะทำให้มองผู้ปกครองไม่ชัดโบกมือไว้ก่อนค่ะอ่าพอแต่งหน้านะคะ คุณครูจำไม่ได้เลยค่ะคุณเอสวยหล่อกันทุกคนเลยโอ้โหเนี่ยเห็นแล้วชื่นใจนะคะ หน้าสวย ผมสวยผมหล่ออย่างนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็คุณครูคนเก่งของเราที่แต่งหน้าให้นะคะ คุณครูโรงเรียนวัดหนองกระพี้ค่ะเอ่อการแสดงเจ้าข้าเอ๋ยนะคะ คุณครูผู้ฝึกซ้อมเป็นคุณครูพรพิมลสามพ่วงบุญค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสันทนาศรีไพบัวค่ะ ด้านล่างพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ขอโบกมือให้หน่อยค่ะ ด้านล่างพร้อมหรือยังนี่อ่าด้านล่างพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว music ค่ะ
เกสรร้อยแปด นะเกสรร้อย
เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หา ของเธอบาดใจ ราตรีนี้คงต้องยาวสักหน่อยต้องรีแลกซ์ร่างกายปลดปล่อยโสดนานละมันเลยดูง้อยง้อยอ่อนใครดีนักขอสปอยปอยปอยใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้ามาจอยจอยจอยยอมเชิญเจออย่าให้คอยคอยคอยที่อ่อนมากนัก อ้อยอ้อยอ้อย ใจก็คงจะขาดร้อนร้อนเพราะดำแทงซ้อนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้ เจ้าข้าความรักพัดพาเมื่อไรน่าจะเป็นเมดี ของกันและกันคิดสิขอ หน่อย ใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้ามาจอยจอยจอยยอมเชิญเจออย่าให้คอยคอยคอยที่อ่อนมากนะ อ้อยอ้อยอ้อย ใจก็คงจะขาดร้อนร้อนเพราะรำแทงซ้อนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้ เจ้าข้าความรักพัดพาเมื่อไร จะเป็นเบบี ของกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย เป็นธรรมดาที่อยากจะมีเธอข้างกายเธอช่างน่าหลงใหลน่ารักกว่าใครที่ได้เจอแค่สัมผัสแป๊บเดียวแทบเอาไปฝันละเมอเธอทำให้ฉันเพ้อต้องเป็นแฟนเธอแล้วล่ะ
โอ้โห ทั้งสวยทั้งหล่อปรบมือเสียงล้นหลามอ่ามีผู้ปกครองจะมอบรางวัลเชิญด้านหน้าเลยค่ะลูกเด็กๆเดินขึ้นไประวังนะคะเวทีมันสูงให้หนูย่อตัวลงนะคะอ่าให้ยุมาทางด้านนี้เลยค่ะย่อตัวลงรับพวงมาลัยนะคะตรงไหนอ่ะตรงไหนเอาตรงไหนผู้ปกครองเรียกได้ค่ะ
เชิญด้านหน้าเวที มาเลยลูกมาเลยลูกเดินมาด้านหน้าเลยลูก
อ่าคนนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ คนนี้อยู่ตรงนี้ถ่ายรูปมอบพวงมาลัยได้เลยค่ะ ระวังนะคะระวังตกนะลูก เงินจำหน่ายพวงมาลัยนะคะท่านเจ้าวาดวัดหนองกระพีนะคะได้เมตตานะคะมอบให้กับ
โรงเรียนครับ
โรงเรียนวัดหนองกระพีค่ะครูเอเอาไว้ใช้
เป็นทุนเป็น
ใช้ในการ
ในการศึก การเรียนการสอน
จัดการเรียนการสอนของนักเรียนนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดวัดหนองกระพีเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านพระครูปฐมกิจจานุยุทธนะคะเจ้าวาดวัดหนองกระพีของเรานะคะท่านมีเมตตากับโรงเรียนนะคะเมตตากับเด็กแล้วก็คณะครูเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้นะคะโอ้โหพวงมาลัยล้นคออ่ะเก็บตังไว้ค่ะ
อ่ารับลูกรับ
ตังเก็บไว้ในกระเป๋านะคะโอ้โหโอ้มีมีอะไรเนี่ย
รับเงินที่
เบบี้ทีเหรอครับอ่าใครจะถ่ายรูปอีกถ่ายได้เลยนะคะ
สุดยอดเลยครับโอ้โห อ่าลูกรับรับเงินก่อนลูกอ่า
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยโหให้ทุกคนเลยค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยลูกขอบคุณครับอ่ะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปแล้วยิ้มด้วยค่ะชีดเอาแป๊บซี่ อ่ะ double C เย่เย่เย่ชูสองนิ้ว อ่า แต่งหน้าใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะ
ใช่ครับโอ้โห
เต้น ห้านาที ฝึกซ้อมนานกว่านั้นค่ะ โดยเฉพาะอนุบาลค่ะ โอ้โห กว่าจะได้อย่างนี้นะคะครูเอ โอ้โห คุณครูจ๋าถ่ายวิดีโอยิ้มภูมิใจเลยค่ะ
ยิ้มไม่หยุดเลยครับ
สวยหล่อทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยหรือยังคะอ่าเรียบร้อยแล้วเด็กๆ
เรียบร้อยแล้วครับมาทางคุยนี่ครับ
ขวาหันค่ะ หันมาทางคุณครูด้านนี้ คุณครูหนูเล็กอยู่ด้านนี้ อะไรคะ อันไหนเอ่ย อ่า มีถ่ายรูปนอกรอบ อ๋อ อุ้มถ่ายรูป อ่า เดี๋ยวครูจะไปติดกล้องด้วย มีผู้ปกครองอยากถ่ายรูปอีกไหมคะ อ่า ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่านานๆทีเราจะได้ขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้นะคะ อ่า เด็กๆคนอื่นขวาหันค่ะ อ่า เก็บตังค์ดีๆ ผู้ปกครองเดินมาบอกเก็บตังค์ดีๆ อ่ะ คุณครูจ๋า คุณครูมีนา รอรับอยู่แล้วค่ะ ไม่เดินตกบันไดแน่นอนนะคะ เราดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ อย่างดีค่ะ มาทางนี้ลูก อุ้ยอลิส
แล้วเข้าไปเจิมเลยให้หลวงพ่อชาญณรงค์นะให้หลวงพ่อชาญณรงค์นะ
อ่า ผู้ปกครองรอรับด้าน ขวาของครู
ข้างเวทีเลย
ด้านซ้ายของผู้ปกครองได้เลยนะคะ อ่า ค่อยๆลงค่ะ ค่อยๆลง
จุดธูปเทียนกับมือเสียง